เองมี300 โลอยู่ใช่ไหม
มี
มึงไปรอ ที่ยาเลยเอาจอดใกล้ๆอย่าเพิ่งเข้าจุดนะ
โอเคได้
ฮัลโหลครับ
ว่าไงแวน
ฮัลโหลครับ
ใช่มึงไม่ได้หรอ
เนี่ย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ว่าไง
สวัสดีครับลุง
เนี่ย
โจ๊ก
คนไหมเนี่ย
ครับพี่
เอาดี ดี
ไม่มีเลยพี่
ใช่หรอ
ตอนนี้แขวง
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้ ของขาดเหมือนกัน
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่เป็นไรก็ถามว่าจำได้หรือเปล่าถูกคนหรือเปล่า
จำได้ เฮ้ยเฮียบ๊อบอยู่ไหนเนี่ย มึงขอให้บ๊อบโทรมากูหน่อยดิ
เดี๋ยวผมโทรให้
เป็นไงมาไงเนี่ยมึงเนี่ยมันนี่เนี่ย
มาหาพี่หลงก็ดี
อ๋อ
พี่หลงก็ชวนมาเดินเล่นน่ะเขาบอกอ่ะ แต่ผมโดนไปละหลายอยู่ ขาดไฟฟ้า 9G เนี่ย
สบายดี
สบายดีสบายดีจัดเลยแหละ มีอะไรให้ผมสูบไหม
ไม่มีเลยสัตว์หมดตูดกูยังไม่มีที่อะไรเลยหมดจริง
โทรไปไม่รับครับลุง
อะไรเงี้ยของก่ออะไรเงี้ย
ไม่มีสัตว์จะมีได้ไงหมดตูดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีพี่
ไอ้เตอร์ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
พ่อลูก
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
กันที่อะไรลุง
ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหน
ให้ลุงไปรอ
อันนี้อย่าลืมนะ
เลเวลบนเลยเลเวลบน
โอเค โอเคโอเค เดี๋ยวกูมานะ ไม่มีแฟชั่นไม่มีมึงจะถ่ายกูอีกแล้วนะ หรอ มึงเติมยังใน12,000เนี่ย
กำลังเติมเนี่ยครับพี่
เอาไหนมึงบอกมึงเติมไปแล้ว
อ๋อผมเติมไปแล้วรอบหนึ่งไงที่พี่ให้ผมอ่ะใช่แล้วรอบนี้ผมจะให้ไอ้นี่อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอาแฟชั่นไหมกู
ได้ครับได้
มึงมียัง
ผมก็มีอยู่3ตัวพี่พอแล้ว
โอเค
โอเคครับ
มองมันยัง ซ้ำเหรอ ซ้ำผม ไม่กล้าขายอะตอนเนี้ย ไม่กล้าขาย ไม่กล้าขายซ้ำอะ ผมไม่กล้าขายอะดิ
ฮัลโหลครับพี่
แข่งมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่เก็บมะเขือเทศ
โอเคโอเคมึงได้แฟชั่นแล้วมึงบอกกูด้วยว่ามึงได้ยังเดี๋ยวกูไปเล่นแข่งไปก่อน
ได้ครับพี่ได้ครับ
กัญชามาอีกตอนไหนครับ
ไอโอ
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับผมไม่ได้เป็น
ปี้โอปี้กับ
ครับพี่
คนทำพวกนี้นะ
ที่งัดใกล้หมดยัง
ไม่รู้ คือ
เหลือได้อีกสองลูกพี่ของผม
ไอเรื่องพวกนี้ผม
น่าจะพอ
ไม่ค่อยรู้หรอกผมไม่ค่อยรู้หรอกครับคือแอดมินเขาจัดการกัน
สองลูกสามลูกอะประมาณเนี้ยพี่ของผม
ฝ่ายนู้นเขาจัดการกันอย่างงู้นอย่างนี้ผมไม่รู้หรอกครับมีหน้าที่อย่างเดียวของผมก็คือมันมาก็แค่เติม มาวันไหนก็แค่เติม เราน่าจะเยอะเอาของไอเวทไปเอาของเราไปรวมๆกันก็น่าจะได้อยู่นะผมว่าออตา จันทร์อังคาร
แม่เจอกระดาษกลางแล้วแม่
เฮ้ยมึงได้เบสบูทรถพวก R32 ป่ะว่ามันวิ่งเท่าไหร่ตอนเนี้ย
มันอัน300กว่าครับลุง
35ครับ
35หรอตอนเนี้ย ของกู36นะคันเทียของกูอะ